เมื่อมนุษย์หยุดล้นโลก ข่าวร้าย ข่าวดี และข่าวที่ไม่แน่นอน ถามว่าตอนนี้โลกเรามีมนุษย์อยู่กี่คน คำตอบก็คือ ในราวเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ มนุษย์โลกจะมีจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ นั่นคือมีมากกว่า 8,000 ล้านคน ดูได้ที่ www.un.org ที่สำคัญก็คือ ในอีกไม่ช้าไม่นาน ประเทศที่จะมีมนุษย์อยู่มากที่สุดจะไม่ใช่จีนอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้จีนมีประชากร 1.426 พันล้านคน ส่วนอินเดียมีอยู่ 1.417 พันล้านคน ซึ่งคาดว่าปีหน้า อินเดียก็จะมีจำนวนมนุษย์มากแซงจีนไป ถือเป็นเพียงสองประเทศที่มีประชากรเกินพันล้านคน ส่วนที่ 3 ตามมาก็คือสหรัฐอเมริกา มีประชากรอยู่ที่ 338 ล้านคน ถัดมาก็จะเป็นอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราที่มีประชากร 276 ล้านคน แล้วก็จะเป็นปากีสถาน ไนจีเรีย และบราซิล มีการคิดคำนวณย้อนหลังไปพบว่า เมื่อราว 12,000 ปีที่แล้ว มีมนุษย์อยู่ในโลกนับรวมโลกทั้งใบอยู่ที่ราวๆ 4 ล้านคนเท่านั้นเอง แล้วหลังจากผ่านไปราว 10,000 ปี ประชากรทั่วโลกก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้นจนกระทั่งกลายเป็น 190 ล้านคน นั่นแปลว่า สมัยพระเยซูประสูติคนทั้งโลกนับรวมกันยังมีจำนวนไม่เท่าบางประเทศในปัจจุบันเลยด้วยซ้ำ และกระทั่งในปีคศ 1800 ก็มีการประมาณกันว่าตัวเลขมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกก็ยังมีต่ำกว่า 1,000 ล้านคน ซึ่งคือน้อยกว่าทั้งจีนและอินเดียเสียอีก ที่จริงแล้ว เฉพาะประชากรชาวจีนหรืออินเดียนั้น ถ้านับรวมทั้งหมดแล้วยังถือว่ามากกว่าประชากรชาวยุโรปทั้งทวีป ซึ่งมีอยู่ราว 744 ล้านคนเสียอีก หรือต่อให้นับคนทั้งทวีปอเมริกาเหนือและใต้ทุกประเทศรวมกัน ก็ยังได้แค่ 1.04 พันล้านคน ก็ยังถือว่าน้อยกว่าชาวจีนหรืออินเดียอยู่ดี จำนวนของมนุษย์นั้นเพิ่งจะมาเพิ่มแบบก้าวกระโดดเมื่อราวร้อยกว่าปีมานี้นี่เอง ในปีคศ 1900 ประมาณกันว่าประชากรโลกมีจำนวน 1.65 พันล้านคน แต่ผ่านไป100 ปี ในปีคศ 2000 จำนวนประชากรโลกพุ่งขึ้นไปเป็นมากกว่า 6,000 ล้านคน และพอผ่านไปอีกแค่ 20 ปี ตัวเลขนี้ก็กระโดดขึ้นไปอยู่ที่ 7.7 พันล้านคน มองในแง่หนึ่งมนุษย์ประสบความสำเร็จในการแพร่ขยายเผ่าพันธุ์อย่างยิ่ง แต่มองในอีกแง่หนึ่งนี่ก็คือเรื่องชวนขนลุกอย่างยิ่ง เพราะจำนวนมนุษย์ที่มากมายมหาศาลแผ่ปกคลุมโลกอยู่นี้ แปลว่าต้องใช้ทรัพยากรของโลกมหาศาล จึงก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อม และต่อให้เทคโนโลยีของมนุษย์ก้าวหน้ามากแค่ไหน แต่หากขาดการจัดการที่ดี ไม่มีการกระจายทรัพยากรที่ดีพอ ก็มีโอกาสอย่างมากที่จะเกิดความเหลื่อมล้ำ ขาดแคลนจนเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ คำถามก็คือ แล้วมนุษย์จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต่อไปอีกถึงไหนกัน แน่นอน ข่าวร้ายก็คือ มนุษย์จะยังไม่หยุดเพิ่มจำนวนในเร็วๆนี้ เพราะสหประชาชาติประมาณเอาไว้ว่าประชากรโลกจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงราว 9.7 พันล้านคนในปีคศ 2050 และเมื่อถึงปีคศ 2100 ก็จะไปถึง 10.4 พันล้านคน หรือเกิน 10,000 ล้านคน อันเป็นตัวเลขที่มหาศาล จนแทบนึกไม่ออกว่าถ้ากลับชาติมาเกิดกันตอนนั้น เราจะอยู่อย่างไร อย่างไรก็ตาม การเพิ่มขึ้นของจำนวนมนุษย์บนโลกนั้น ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างเท่าเทียมเสมอภาคเกลี่ยๆกันไปทุกหนทุกแห่งหรอกนะครับ เพราะพื้นที่ที่จำนวนประชากรจะเพิ่มมากที่สุด ก็คือในประเทศกลุ่มใต้ทะเลซาฮาราในแอฟริกา ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเป็นกลุ่มประเทศที่มีอัตราการเกิดขึ้นมาคิดเป็น 29% ของอัตราการเกิดของประชากรโลก จึงมีการคาดการณ์กันว่า ในอนาคตอันใกล้ เมืองที่ใหญ่มากๆ ระดับอภิมหานคร คือมีประชากร 30-50 ล้านคน น่าจะอยู่ในแอฟริกา อย่างเช่นเมืองลากอสเป็นต้น ซึ่งต้องการวิธีในการจัดการเมืองแตกต่างไปจากที่เคยเป็นอย่างสิ้นเชิง นั่นคือข่าวร้ายจากมุมมองหนึ่ง และต่อไปนี้คือข่าวดีจากอีกมุมมองหนึ่ง ข่าวดีที่ว่าก็คือ สหประชาชาติได้คาดการเอาไว้ว่า เมื่อถึงปีคศ 2100 แล้ว ต่อให้ประชากรมนุษย์จะมีจำนวนเป็นหมื่นล้านคน หรืออาจจะถึง 11 ล้านคน แต่หลังจากนั้นประชากรโลกจะเริ่มลดลง อ้าว ถ้าประชากรโลกลดลงจะถือเป็นข่าวดีได้ยังไงกันล่ะ สมัยก่อนเวลาเราบอกว่าประชากรมนุษย์ลดจำนวนลง เรานึกไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง นอกจากโรคภัยหรือสงครามขนาดใหญ่ อย่างเช่นกาฬโรคที่เคยฆ่าชีวิตไปราว 200 ล้านคน หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ประเภทที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ เช่นอุกกาบาตตก ภูเขาไฟระเบิด อะไรทำนองนั้น แต่การลดลงของประชากรหลังปีคศ 2100 ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นเพราะคนมีลูกน้อยลง ซึ่งคาดว่ามาจากการที่คนมีระดับการศึกษาและรายได้ที่สูงขึ้น โดยเฉพาะคนในประเทศที่เคยยากจนมาก่อน ทอม โวเกิล นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียในซานดิเอโก ประมาณกันว่าจำนวนของมนุษยชาติจะไปถึงจุดพีคแน่ๆ ในช่วง100 ปีข้างหน้า การไปถึงจุดพีคแปลว่าหลังจากนั้นแล้ว ประชากรของโลกก็จะลดลง เขาคาดการณ์อาการไว้ด้วยว่า ในตอนนั้น ทวีปที่มีประชากรสูงที่สุดก็คือแอฟริกา และศาสนาที่จะมีคนนับถือมากที่สุดในโลกจะคืออิสลาม หลายคนอาจจะถอนใจโล่งอก เพราะอย่างน้อยที่สุด มนุษย์ก็คงไม่เพิ่มจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนท่วมโลกหรอก แต่ในข่าวดีก็ยังมีข่าวร้ายแฝงตัวอยู่ด้วย เพราะการที่มนุษย์ลดจำนวนที่ว่านี้เกิดขึ้นเพราะอัตราการเกิดลดลง เท่ากับว่าจะมีเด็กๆ หรือคนหนุ่มสาวน้อยลงด้วย นั่นแปลว่า มนุษย์โลกจะก้าวเข้าสู่สภาวะสูงวัยอย่างรุนแรงมากกว่าที่เป็น และอาจจะมากกว่าที่เคยคิดเอาไว้ด้วย ประมาณกันว่าอายุเฉลี่ยของมนุษย์บนโลกในตอนนั้นจะเพิ่มจาก 31 ปีไปเป็น 42 ปี คือแก่ขึ้นถึง 11 ปี และประชากรที่มีอายุมากกว่า 80 ปีจะเพิ่มจาก 146 ล้านคน ไปเป็น 881 ล้านคน ดูได้ที่ pewresearch.org ลักษณะสังคมแบบนี้จะก่อให้เกิดปัญหาหลายเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่ลงลึกไปถึงวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ และวิธีจัดระเบียบทางสังคม รวมถึงลักษณะของครอบครัวแบบใหม่ในอนาคต ว่าควรจะเป็นอย่างไร จึงจะลดความตึงเครียดในสังคมลงได้ หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนในอนาคต เอาไว้ให้พวกเขาจัดการกันเอง เพราะป่านนั้นเราคงลาโลกไปแล้วก็ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราจำเป็นต้องคิดถึงเรื่องจำนวนประชากรและลักษณะทางประชากรของมนุษย์อย่างจริงจังล่วงหน้า เหตุผลที่ต้องคิดกันอย่างจริงจังก็เพราะเราไม่รู้จริง ๆ ว่า สิ่งที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะมีประชากรแบบนั้นแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นจริงอย่างที่คาดเอาไว้หรือเปล่า ดังนั้นจึงต้องมีแผน 2 แผน 3 ในการรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น การคาดการณ์จำนวนประชากรนั้นเป็นศาสตร์ที่จัดว่าใหม่เอามากๆ ครั้งแรกที่มีการทำเรื่องนี้อย่างจริงจังก็คือปีคศ 1945 ซึ่งในตอนนั้นมีการประมาณการเอาไว้ว่าเมื่อถึงปี 2000 มนุษย์น่าจะมีจำนวนราว 3.3 พันล้านคนเท่านั้นเอง แต่พอถึงปี 2000 จริง ๆ เราพบว่าการคาดการณ์นี้ผิดไป 2 เท่า เพราะมนุษย์ดันงอกตัวเองขึ้นมามากมายถึง 6,000 ล้านคน แล้วอีก 20 ปีถัดมาก็เพิ่มมาอีกเกือบพันล้านคน แต่ถึงจะคาดการณ์ผิด วิธีการศึกษาดังกล่าวก็ยังเป็นฐานให้กับการศึกษาเรื่องประชากรต่อมาในอนาคต ในปัจจุบันนี้หน่วยงานสำคัญที่ทำงานด้านคาดการณ์ประชากรโลก มีอยู่ด้วยกันอย่างน้อย 3 แห่ง แห่งแรกคือ UNPD หรือ United Nations Population Division ซึ่งเป็นของสหประชาชาติ หน่วยงานนี้ถือเป็นผู้นำในเรื่องนี้ โดยแทบไม่มีใครเข้ามาแข่งขันท้าทายด้วยเลย แต่ในระยะหลังก็เริ่มมีอีก2หน่วยงานที่อาจจะให้ข้อมูลแตกต่างกันออกไป หน่วยงานแรกคือ CEPAM หรือ Center of Expertise on Population and Migration และอีกหน่วยงานหนึ่งคือ IHME หรือ Institute for Health Metrics and Evaluation ซึ่งอยู่ในสังกัดของมหาวิทยาลัยวอชิงตัน โดยภาพรวม 3 หน่วยงานนี้ต่างทำนายจำนวนประชากรโลกว่าจะถึงพีคแล้วลดน้อยถอยลงเหมือนกันหมดเลย แต่ที่ขัดแย้งกันก็คือ แต่ละหน่วยงานให้เวลาในการไปถึงพีคแตกต่างกัน UNPD บอกว่าประชากรจะถึงพีคที่ 10.9 พันล้านคนในปีคศ 1100 ส่วน CEPAM บอกว่าจะพีคที่ 9.8 พันล้านคน คือไม่ถึงหมื่นล้านคนในราวปีคศ 2070 ถึง 2080 ในขณะที่ IHME คิดว่าเร็วกว่านั้น คือน่าจะพีคที่ 9.5 พันล้านคนในราวปีคศ 2064 โดยแต่ละเจ้าทำนายถึงวิธีร่วงของจำนวนประชากรต่างกันด้วย UNPD บอกว่าพอถึงพีคแล้วน่าจะทรงๆ แล้วค่อยๆ ลดลงทีละน้อย ในขณะที่ CEPAM บอกว่าเมื่อถึงพีคแล้วจะลดลงมาราว 3,000 ล้านคนในเวลาไม่กี่สิบปี ในขณะที่ IHME โหดสุด เพราะบอกว่าประชากรมนุษย์จะลดฮวบลงมาถึงราว 1,000 ล้านคน ก่อนที่ศตวรรษนี้จะสิ้นสุดลงด้วย การทำนายว่าหลังพีคแล้วมนุษย์จะลดลงเร็วหรือช้านั้น มีปัจจัยเรื่องภัยคุกคามมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องมาก ทั้งเรื่องโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งไปถึงการผลิตอาหารและน้ำ และแม้เรื่องสง